ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกช่องทางติดต่อเราได้ทุกเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนอนไม่หลับก็ดูแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยกันไป
ใช่
ตอนนี้ทุกคนเขามีความรู้สึกเขาบอกว่าเราเขาเห็นหน้าเราบ่อยมากนะ
เออ
ญาติญาติผมเนี่ยบอกโอ้โหเธอจะออกอะไรนักหนาเนี่ยฉันเห็นเธอตลอดเวลาเลย
ไอออกไม่เท่าไหร่เลยฮะไอ้ขับ
ไม่ใช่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  จะพูดจะพูดหาอะไร
ทำไมจะต้องจะพูดตา เราพูดสำเนียง
ไม่จะ
ไม่ใช่จะพูดหาอะไร
ไง
ไม่จะบอกว่าเรากำลังดังแล้ว
อ่า
ออกทีวีเยอะ ไม่ดีเหรอ ออกแอปพลิเคชันด้วยนะอยู่ในแอปพลิเคชันด้วยนะ
เออแล้วอะไร
หนังสือก็มี
หนังสือก็มีนะ
เออ
จะพูดหาอะไร
อ้าว พูดหาที่รักในทีวี
ไอ้ นั่นละ เราต้องมาลงตรงนี้เรารักคุณเราอยากพยายามอย่างนี้ทำ
ครับ
ทุกช่องทางของเราดีที่สุด
ครับ
เวลาที่คนถามเราว่าเราทำรายการตรงนี้เราไปหาร้านมาจากไหนบอกตรงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็หากันในกรุงเทพมหานครแล้วก็เขตใกล้ๆ
ครับ
แต่ไปเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เราหาทั่วประเทศจริง
ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าปากต่อปาก
ๆใช่
ครับ
ไปจนทั่วเลย
ทั่วประเทศ
ปากต่อปากหมายความว่าเวลาเราไปกินปุ๊บเนี่ย
เมื่อ ปากต่อปากเป็นแบบนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้าย ว้าย
โอ้
ว้าย
อ้าวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ดูรายการบางที่บางช่องเขาจูบกันจริงๆเลยนะ
โอ้โหนั่นละครใช่ไหมโอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้โหน่า
ซีรีส์เปล่า
มันผมก็ไม่รู้จะ
วันนั้นกลัวมากเลยดูดูปั๊บกอถอยหลังกอถอยหลังกลัว
เหรอ กลัวกูดูอ๋อดูแล้วดูอีก
ฝึกให้มัน กูดูกูดูไม่ทัน ค่อยๆดู
กลัวมากกลัวมากแต่ดูแล้วดูอีก
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องกลัวไม่เท่าไหร่
เออเออเออ
แต่เรื่องคำพูดบางคำพูดมันบ่งบอกถึงอายุคน
ทำไมอ่ะ
ดูดูไปกอถอยหลังกอถอยหลัง
กรอกรอกรอ
คุณผู้ชมพี่วัดเนี่ยดูดูไปกอถอยหลังกอถอยหลัง
กรอกรอกรอ
ดีดีนะไม่เอาปากกาใส่แล้วม้วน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 
ก็
พอมาดูปัญหาชาวบ้านปัญหาผมเก็บไว้
อ่ะเรามาตอบจดหมายกันดีกว่านะครับอะไรเป็นอะไร
โอ้ถอยหลัง
สวัสดีค่ะกอถอยหลัง
ไม่ได้พูดยังไงท่านผู้ชมได้เข้าใจอ่ะ
อ่า
รีวายรีวาย
รีวาย
โอ้โหรีไวเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาบอกว่ากางเกงยีนอีกแก
ย้อนย้อนไป
ดูย้อนหลังก็ได้ดูถอย
ไม่ก็เนี่ยดูแล้ว
โอ้
หลัง
ก็ต้องย้อนไปดูใหม่ดูแล้วย้อนไปดูใหม่
นี่นี่นี่ก็ดูอายุดิรีวายกางเกงยีน
หยุดเถอะไม่ต้องพูดแล้วตา
มีหน้า
โอเคโอเคโอเค
มีหน้าล่ะสวัสดีค่ะพยาบาลเมย์เองค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
เออเอามามาพยาบาล
วันนี้เมย์มาประจำการอยู่ตึก โอ พี ดี
ครับ
อืม
มาดูแลพี่ผู้ป่วยสูงอายุและอายุรกรรม
ครับ
อ๋ออ่ะมา
มีคุณตาหยอย
โอ้แต่หย่อย
อ่าหน้าตาหมองหม่นเข้ามาหาเมย์ตา
เออ
อ๋อเหรอ
หยอยก็บอกว่า
อืม
ตายังเลิกเหล้าไม่ได้เลยลูกเอ้ย
โอ้แย่
โอ้
เมย์ก็บอกแล้วตาดื่มบ่อยแค่ไหนล่ะคะ
อืม
อืม
ตาหยอยก็บอกว่าถ้ามีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นตาก็ดื่ม
อ๋อไม่เป็นไร
ดื่มให้มันลืมมันแต่ถ้ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตาก็ดื่ม
อืม ฮะ
อืมเอาเอา
อ่ะดื่มเพื่อฉลองมัน
อ๋อฉลอง
เมย์ก็บอกแล้วถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะคะ
อืม
ตาหยอยก็ต้อง ก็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 ต้องดื่มดื่มให้มันมีไง
เออ
มีเหตุผล
แล้วถ้ามันยังไม่มีอีกล่ะคะ
เออ
ตาก็ยืดอกแล้วบอกว่าก็ก็ ก็ก็ดื่มอ่ะจากนั้นก็บอกตัวเองว่าเออกูคงชอบดื่มมาแหละ
คือดื่มตลอด
ดื่ม
ไม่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 ไหวนะฮะเรายิ่งถ้าเกิดอายุมากๆขึ้นการดูแลสุขภาพเนี่ยมันดูแลได้หลายทางมากแต่ทางหนึ่งที่สำคัญดูเรื่องของการดื่มการกิน
ถูกต้องดูแลถูกต้อง
ต้องดูแลนะเราทำรายการครัวคุณต๋อยเนี่ยเห็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ
หนูแนะนำ
อืม
ใครที่ยังอยากจะเลิกเหล้า
เออเออใช่ใช่
นะฮะ
เออ
มี
ก็อย่าพูดไงถ้าอยากจะเลิกเหล้าท่านไม่ต้องเล่าใครอีกเลยแต่วันนี้ท่านมีอะไรท่าน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช่เล่านิทาน ไม่ใช่เล่านิทานครับ
ปิดปะอ๋อเหรอ
เออเออไงเลิกไงเลิกไง
คือการอยากจะเลิกสุราหรือเลิกติดติดไอ้เกี่ยวกับของมึนเมา
ครับ
อ่ะ
คำพูดเดียวเลยครับ
อืม
โห
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
โอ้
บ้าพูดโหจะเลิกเหล้าได้
หายเลยเหรอ
โห
โห
โหแล้ว
อ่ะสมมุติว่าอันนี้อันนี้เป็นแก้วไวน์
เออ
อ่ะ
พอหยิบขึ้นมาจากกระดกบอกสิโห
โหเฮ้ยเออดู เฮ้ย
ลองสิอ่ะอ่ะอ่ะสมมติอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่ะพอกระดก
อ่ะ
เฮ้ย
เข้าปากไปอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
แล้วลอง
หนึ่ง
อ๋อปลาเราเข้า
โหอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ปลาแล้วเหรอ
โห
โห
อ๋อ
เออมัน
อุ้ยไม่ทัน
กินได้ไหม
ดูเออไม่ทัน
แล้ว
มันกลืนไม่ได้
โอ้โห
โห
เออเหมือนเป่าเล่นนะโอ
เออ เออเฮ้ย
โห
้
โห
คุณผู้ชมครับถ้าต่อไปนี้เจอเราสี่คนในงานแล้วเราอยู่ดีๆเดินแล้วก็โห
เออ โหโหเออหมายความว่าเรากำลังจะเลิก
เรากำลังเลิกเหล้าอยู่
เรากำลังเลิกเล่ากัน
เราตั้งใจจะเลิกนะฮะแต่นี่เขาบอกว่าในจดหมายด้วยว่า
อืม เขาจะไปไหน
อยากไปเที่ยว
อยากจะไปจังหวัดอุทัยเทวี
ไม่ใช่อุทัยทิพย์
ไม่ใช่ ไทยธานีโอ้
อุทัยธานี
อ๋อโอ้นี่ก็
ไม่ทันเลย จังหวะผิดเลยอ่ะ
โอ้รุนแรงนะรุนแรง
เออชอบเล่นอย่างเงี้ยเขาก็มีตั้งแต่อุทัยเทวีอุทัยทิพย์เออ
เออ เทวีอุทัยทิพย์ เออ
แล้วค่อย
อุทัยธานี
เออแล้วค่อยมาอุทัยธานี
เอออุทัย เอามันผ่านไปแล้วช่างมันเถอะอุทัยธานีก็อุทัยธานี
เออ
เรากอเรา
ถ้าถ้า
เราเดี๋ยวเราเราเรากอไปเล่นใหม่ได้ไหม
ไม่ไม่ เรา เรากอไปเล่นใหม่ไหมเออเออเออ
เออกรอกรอขอกรอขอกรอ
ไม่เอาไม่เอาไปอุทัยไปอุทัย
วันนี้เราจะพาไปจังหวัดอุทัยเทวี
โอ้
ไม่ใช่
ยใช่
อุทัยทิพย์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อุทัยธานี
เออเออ
ไม่ใช่ โอ้มันมันต้องเล่นว่ามันต้องเล่นว่าไม่ใช่แล้วทุกคนก็จะบอกว่า
เอาใหม่ต้องไม่ใช่อีกไม่ใช่
ถูก
ใช่
ถูก
แล้ว
เออ
เอาใหม่
ไม่ต้องแล้วไปเถอะ
แมวแล้ว ไปไปไปกอเล่นกับแมวที่บ้านอะไป
เออ ถ้าไปจังหวัดอุทัยธานีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ร้านศาลาโค้กจังหวัดอุทัยธานีตั้งต้นที่วัดท่าสุงฝั่งวิหารแก้วร้อยเมตรจะอยู่ด้านขวามือจากนั้นขับไปตามทางประมาณสองกิโลเมตรพอเจอแยกให้เลี้ยวซ้ายก็จะเห็นร้านอยู่ด้านซ้ายมือ มาจังหวัดอุทัยธานีไม่กินปลาแรดนึ่งมะนาวที่ร้านศาลาโค้กถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้วยี่สิบเจ็ดปี คุณตุ่น จึงเริ่มจากเปิดร้านขายของชำแล้วก็ทำอาหารตามสั่งขาย จากนั้นก็ขยับขยายร้านมาเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้ครับลูกสาวและลูกชายเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลกิจการต่อ มาร้านนี้นะครับต้องไม่พลาดยำผักบุ้งกรอบ แกงป่าปลากด ทอดมันปลากาย และต้มยำปลากด แต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินปลาแรดนึ่งมะนาวถือว่าผิด เคล็ดลับ ที่ร้านจะไม่นึ่งปลาแต่จะต้มปลาคู่กับใบขึ้นช่าย เพราะจะช่วยขับคาวปลา และทำให้เนื้อปลาเนี่ยหวานขึ้น ปลาแรดเนี่ยซื้อมาสดๆ แต่จะต้องแช่แข็งไว้ก่อนหนึ่งคืน เพื่อทำให้เนื้อปลาเนี่ยไม่เละเวลานำไปปรุงอาหาร ปลาแรดนึ่งมะนาวนะครับสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่ขนาดปลา ร้านศาลาโค้กจังหวัดอุทัยธานีนะครับเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มจากอุทัยธานีอยู่ในรายการเลยครับ
เย้
นี่เลยนะฮะ
เป็นไง
แล้วที่น่ารักมากๆเลยปลาแรดมันไม่ได้ว่ายน้ำมาเองนะเจ้าของร้านนำมาเองเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆครับน่ารักจริงๆเลยนะครับ
ยอดมาก ครับ สวัสดีครับ
ฮะ
ถ้าท่านไปร้านนี้บอกกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับคือร้านศาลาโค้ก
สาราโคก
ครับ
ถ้าท่านไม่กิน
ปลาแรด
ปลาไม่รักดีเนี่ยนะครับ
อ่า
ปลาแรดครับปลาแรดปลาแรด
ก็มันไม่รักดีไง
โอ้
อ๋อ
มีหน้าล่ะแรดเชียว
ถ้าท่านไม่กินปลาแรดนึ่งมะนาวเนี่ยถือว่าผิดแล้วผมบอกให้นะ
อ่า
ฮะ
พี่ณวัฒน์จะตีหนูอ่ะ
จะจะตีหนูอะไรหนูไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแขนหักแล้วครับ แขนหักเลยครับ
นี่ ใครทำใครก่อน
มันเขาทำหนูก่อน
เมื่อกี้ครูเห็นนะ
เออ
ตอนไหน
ครูอ้อมมาด้านหลัง
ครูครับ
ณวัฒน์ณวัฒน์ใครทำใครก่อน
เขาทำผมก่อนครับเขาพยายามเด็ดก้นผมหลายทีแล้วเขาหาว่าผมแรดด้วย
ก็
เออปวิ
ทำไม่พอทำร้ายจิตใจทนไม่ไหวแล้ว
ครูครับ
สิบ
ปวิท
สิบที
ครับ
ปวิท
สิบที
ครับ
เธอทำเขาหรือเขาทำเธอ
ณวัฒน์พูดเยอะครับผม แต่หนูว่าครูครับกินปลาแรดก่อน
กินเถอะ
อ่ะไปกินปลาแรดโอเค
เลย
กินมาแรกกันเถอะ
กินปลาแรดดีกว่ากินปลาแรด
เรา เราเหลืออีกไม่กี่วินาทีนะ
โอ้ยเนี่ยตัวมันจะบอกให้ปลาแรดปลาแรดปลาเนี่ยท่านผู้ชมสมมติที่จะเป็นปลาสวาย
อืม
ครับ
เป็นปลาช่อนเป็นปลาพวกนี้ก็เป็นพวกปลารักดี
อ่า
ครับ
แต่ว่าถ้าปลาไม่รักดีก็คือปลา
ครับ
ปลาแรด
แรด
แรดนะฮะ
มีหน้าที่เมื่อกี้พี่โกไปว่าคุณณวัฒน์ ไม่รักดีอันนี้นี่เอง
นี่ผมบอกได้เนี่ยมันอุทัยชัดๆมันอุทัยจริงๆ
หวานมาก
อืม
ไม่แล้วเขาต้องเอามาหนึ่ง
นี่เขาใส่กระเทียมไปกิโลหรือเปล่าฮะ
ใช่
เขาสับกระเทียมเนื้อกระเทียมไปกิโลป่ะ
เขา เขาไม่เขาไม่เขาเรียกไม่มีงกไง
ไม่กินไปตรงไหนก็มีแต่กระเทียม
เต็มเต็ม เต็มเต็มเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะผมของ
อร่อยมาก
อืม
เขาอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
เขาไปต้มก่อน
ถ้าเกิดไปไอไปที่เนี่ย บอกให้เลยนะครับเขาชื่อร้านศาลาโค้ก
อืม สลัดโคก
เปิดเก้าโมง
อืม
ปิดตอนสามทุ่ม
ตอน สามทุ่ม
สามทุ่มดูก็ไม่เห็นเหรอ ดูก็ไม่
ถ้าจะทำอย่างอื่นนะ
นี่ทำทำ
ปิด ปิดช่วงนี้เลยเดี๋ยวจะรีบฮะ
โอเค
นะ
อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับพักนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เย็นตาโฟต้มยำพริกสดครับ น้ำยำเขาเนี่ยอร่อยจริงๆ
เย็นตาโฟจะเป็นรสชาติแบบนี้หวานเค็มเปรี้ยวนิดๆ
อืม ใช่
แต่ของเขาเนี่ยจะเยอะขึ้นกว่าอีกนิดหนึ่ง
รสชาติชัดเป๊ะจริงๆ ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกันไอ้ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้
ตรง